สวัสดีครับ องค์นี้ครับพี่เป็นหลวงพ่อทับวัดอนงค์ นะครับ แต่เป็นยุคแรกๆนะครับ เราจะต้องหา ถ้ายุคแรกๆเนี่ย สีก็จะออกเข้มๆนิดๆนะครับ แล้วก็หาดูโลหะที่ยังไม่ละลายตัวเข้าดีก็เช่นอาทิเช่นพวกทองนะครับ อย่างนี้ครับมีฮะ นะครับ เพราะว่ามวลสารที่ทำชนวนโลหะที่ทำให้เป็นสีปีกแมงทับ ยุคแรกยังมีน้อยนะครับ ก็ยังได้สีไม่แมงทับมากเท่าไหร่ แต่ก็จะมีความเลื่อมๆนะครับเลื่อมๆ นะครับเลื่อมๆอยู่นะครับ จะไม่ปีกแมงทับจ๋านะครับ ถ้าเป็นปีกแมงทับจะเป็นที่นิยมนะครับก็ผมก็จะเปิดแพงหน่อย นะครับ องค์นี้ก็ขอ นะครับ จะเห็นทองแทรกๆนะครับ แต่ว่าเริ่มมีความเป็นเขียวๆอมเขียว แล้วนะครับ องค์นี้ผม ขอ 1,000 บาทครับ เพราะว่าทุนมาค่อนข้างแพง นะครับ พี่ถ้าหลังมีจานด้วยนะครับ ถ้า ชอบก็ปิดนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านก่อนได้ครับ ขอบคุณมากครับพี่ที่สนใจครับผม